ที่บ้านโคกก่อง ตำบลโนนศิลา อำเภอสาสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นบุตรของคุณพ่อบุญชะอ้อนศรี คุณแม่คองชะอ้อนศรี มีพี่น้องร่วมท้อง หกท่านด้วยกันดังนี้ ท่านที่หนึ่ง คุณพ่อหนุน ชะอ้อนศรี เสียชีวิตแล้ว ท่านที่สอง คุณพ่อ เท่าชะอ้อนศรี
แม่ใหญ่เราบ่เกิดก่อนบ่
เสียชีวิตแล้ว ท่านที่สาม
ผู้แม่ใหญ่
คุณแม่เผาสันวิราช เสียชีวิตแล้ว
ก่อนพ่อใหญ่บ่
ท่านที่สี่
พ่อใหญ่เราเจ็ดสิบเก้าเนาะ
คุณพ่อระวีศักดิ์ชะอ้อนศรี เสียชีวิตแล้ว
แม่ใหญ่เราบ่ก่อนอยู่บ่
ท่านที่ห้า
แปดสิบแล้วบ่พ่อใหญ่
คุณแม่เงาชะอ้อนศรี เสียชีวิตแล้ว และท่านสุดท้าย ก็คือคุณตาเสาสุมังคละ ผู้วายชน หลายท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าทำไมคุณตา ถึง ขึ้นสกุลสุมังคละนะครับ ด
น้องกรุงศรีแม่นหมดล่ะ
้วย ทางคุณพ่อบุญคุณแม่คองชะอ้อนศรี ได้เสียชีวิตลงตั้งแต่ เมื่อคุณตาเสาสุมังคละยังอายุน้อยนะครับ ด้วยสภาพครอบครัวในยุคสมัยนั้น นะครับ ทำให้ คุณพ่อเลงสุมังคละ และก็คุณแม่พัดสุมังคละ ได้ไป นำเอาคุณตาเสาสุมังคละนะครับมา เลี้ยงดูอุปการะเป็นบุตรบุญธรรม ของท่านนะครับท่านคุณตาเสาสุมังคละก็จึงได้ขึ้น นามสกุลกับคุณ พ่อเลงสุมังคละนะจึงเป็นที่มาของนามสกุลสุมังคละของท่านนะครับ ประวัติทางด้านการศึกษา คุณตาเสาสุมังคละก็ ไม่ได้เข้าโรงเรียนไม่ได้ศึกษาเพราะว่าในยุค นั้นสมัยนั้นนะครับก็ไม่มีโรงเรียนนะครับ ซึ่งตัวท่านเองก็อยู่ห่างไกลนะครับ โดย พำนักอาศัยตั้งหลักปักฐานอยู่ที่บ้าน ท่าช้างซึ่งในยุคนั้นสมัยนั้นก็ไม่มีโรงเรียนตัวท่านเองก็ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับ ประวัติทางครอบครัวนะครับ คุณตาเสาสุมังคละ ได้สมรสกับ คุณยายจันทีพาชนิด ทั้งสองมีบุตรธิดาด้วยกันทั้งสิ้นเก้าคนนะครับดังนี้ หนึ่ง แม่จำรัดอ่อนนอจัน ปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านท่าช้าง สองคุณแม่ ผัดอินมนตรีปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านท่าช้าง ท่านที่สาม สามเณรวิสันสุมังคระปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านหนองน้อยหมู่ที่เจ็ด ท่านที่สี่คุณแม่เสริมแฉลมชาติปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านท่าช้าง ท่านที่ห้า คุณแม่ปราณีบุญปก ปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านท่าช้าง ท่านที่หก นายสมบัติสุมังคระ ปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านท่าช้าง ท่านที่เจ็ดแม่หนูทัดแดนเจริญ ปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านท่าช้าง ท่านที่แปด แม่ประหยัดสินทุโพธปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านท่าช้าง ท่านที่เก้าสามเณรเมธาสุมังคระ ปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้าน ท่าช้าง ประวัติการทำงาน คุณตาเสาสุมังคระ ท่านก็ประกอบอาชีพ เกษตรกรและก็รับจ้างทั่วไป ท่านเป็นคนขยันขันแข็ง มีความมานะอดทน อุปนิสัยเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยดี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อ เพื่อนบ้านเรือนเคียง ท่านเป็นบุคคลที่มีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา ชอบช่วยเหลืองานสังคมส่วนรวมเป็นประจำ ท่านได้นำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า มาอบรมเลี้ยงดูบุตรธิดา ให้ประกอบแต่คุณงามความดี ประวัติทางด้านการเจ็บป่วย ปกติแล้ว คุณตาเสาสุมังคระ ท่านเป็นคนที่มี สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง จวบจนกระทั่งนะครับตัวท่านได้มีอาการเจ็บป่วย ลูกหลาน จึงได้นำตัวท่าน ไปตรวจรักษายังโรงพยาบาล ซึ่งคุณหมอก็ได้ทำการตรวจวินิจฉัยโรค ได้ลงความเห็นว่าคุณตา ขอกุศลผลบุญลูกหลานสร้าง เป็นพลังส่งพ่อให้ไปสุขี สู่สวรรค์ชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาล ด้วยความเคารพและอาลัยยิ่ง จากลูกหลานญาติพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเชิญทุกท่านนั่งนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตนะครับพอดี มีขั้นตอนก็คือการมอบซอง ช่วยเหลือ ทางญาติ ผู้วายชนนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับทาง กู้ภัยอโศกสามชัยนะครับมีซอง มอบช่วยเหลือกับทางเจ้าภาพโอกาสนี้ก็เรียนเชิญเจ้าภาพนะครับรับมอบซองจากทาง อโศกสามชัยนะครับ แล้วก็เรียนเชิญนะครับคณะกรรมการ บ้านท่าช้างนะครับได้รับ ซอง ช่วยเหลืองานสาธารณกุศลจากทาง เจ้าภาพ และก็โอกาสนี้นะครับ ทางท่านสสพีรเพชรศิริกุลสส กาฬสินธุ์เขตสี่นะครับ ได้มอบซองช่วยเหลือเจ้าภาพโดยผ่านทางกับผมนะครับนายพรหมเจนพุทธนะครับเป็นตัวแทนมอบเพื่อ ช่วยงานทางเจ้าภาพนะครับโอกาสนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับมอบซองช่วยเหลือทางเจ้าภาพ
ใส่กระโปรงมันสั้นๆ เรียกป่าสองคนเหรอ นี่สองคนนี้น้อง นี่เป็นอิสระมูลค่ะผู้สีขาว
ก็จะไปใส่มือให้น้องให้นุ่ง มันก็จังเนียน
มันบอกว่ามีเงินพันแปดเหนียวยังไง
ตอนนี้พระก็ขึ้นล้างหน้าศพแล้วนะครับ
แม่จงไว้สัก
พระท่านก็ลงมาแล้ว
กว่าบาทแน่น
ไปเพื่อ
ใช่ไหม พันแปดด้วยนี่ นี่แม่มันมีซ้ำเดียวซ้ำนี่ติดถุงไง โอ้มันติดถุงสูงไหมเนาะ
พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับ ครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับนี่คือพ่อตาลุงของเก่า ไอ้พ่อตาของ
สำหรับวันนี้นะครับก็
เฮงรุ่งเรืองนะครับ ก็เป็นญาติกับลุงของเก่าเหมือนกันนะครับฝาก
ญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติก็
เอฟซี
ได้มาร่วมงานชาปนกิจของ
ทุกท่านด้วยนะครับ
คุณตาเสาสุมังคละก็ถือได้ว่ามากพอสมควรนะครับ ก็คงจะด้วย คุณงามความดี ที่ทางคุณตาท่าน ได้ทำเอาไว้นะครับ จึงทำให้ญาติพี่น้องนะครับ ได้มา แสดงความไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับคุณตา อย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง ทางใกล้ทางไกลก็ได้เดินทางมาร่วม งานวันนี้ สำหรับรายชื่อนะครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับที่จะ ร่วม ทอดผ้าบังสุกุลแล้วก็ เครื่องบังสุกุลนะครับวันนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับการทอด ผ้าบังสุกุลแล้วก็เครื่องบังสุกุลรวม ผมจะขออนุญาตนะครับ อ่าน รวดเดียวนะครับ แล้วก็ จะนิมนต์พระคุณเจ้าได้พิจารณา ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับ ผ้าไตรบังสุกุลไตรรอง ซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพก็มีทั้งหมด สามไตรด้วยกัน ก็จะ เชิญแขกผู้มีเกียรติได้ขึ้น ทอด พร้อมกัน สำหรับ ขึ้นพร้อมกันทั้งสามไตรนะครับสำหรับไตรรองแล้วก็ สำหรับไตรเอกก็จะเป็นเอาไว้ทีหลังเพื่อนนะครับ
เอาก็ยังหวนเอาขึ้นไป
มีห้าไตรเนาะ แสดงว่า ผ้าไตรนะฮะมีมีทั้งหมดห้าไตรนะครับเนาะ ทางเจ้าภาพยังไม่ได้แจ้งผมนะครับ โอกาสนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรตินะครับ รางวัลจะอยู่ในกระพึกสีดำนะครับอยู่ในกระพึกสีดำนะครับ
โอ้ยเตรียมถุงเอเด้กันว่าสัก
ถ้าท่านใดที่เก็บได้สีดำก็มีโอกาสลุ้นรางวัลนะครับ
ได้แต่สีดำกำนึงรถ มันสิได้ซะบ่
ทางนี้นะครับรางวัลอยู่ทางนี้ครับอยู่ทางศาลานะครับ
อะไร โอ้ยในถุงแมนหมดอะบุญ
พี่น้องเก็บได้ก็เอามาขึ้นรางวัลทางนี้ครับทางนี้ครับ
เอาแม่ สิเสียออกรุ่นรุ่นหมู่จังเถอะเบิ่ง
จะพาเพิ่นถ่ายทางนี้นะครับ
สีดำอยู่พี่หมดแล้วล่ะ
เอามาขึ้นรางวัลได้นะครับ
<laughs> มีแต่สีดำเนาะ
หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้โชคนะครับ
เจ็ดเหรียญนะมั้ง ไม่เด้อผู้ใหญ่กระติกสองหน่วยขอไว้ บอกเลขเด้อเลี้ยง ออกอายุก็ได้ดอกเจ็ดเก้า แม่นตัว ออกเจ็ดเก้าสุดตัว เลขไหม
แม่นเด้อแม่นบ่
สองเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้า ซื้อเลย ครับงานชาปนกิจคุณพ่อนะครับ คุณตาของเฮงรุ่งเรืองนะครับ ลุงของเก่าได้มานะครับวันนี้พี่น้องมากมายนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้ติดตามนะครับ ครับผม ได้เลยได้เลยนั่นแหละแม่นละ ขันน้ำมนต์ก็เห็นไปน้ำตา น้ำตาเทียนเข้าไปเบิ้ง
รถรับส่งพระคุณเจ้านะครับ
หัวก็ลงมือเศร้าเนี่ย
นำรถเข้ามาได้เลยนะครับ
มาออกมาเนี่ย
เอามาจอดถ่ายอยู่หน้าศาลาเลยนะครับรถรับส่งพระคุณเจ้าครับ มาเลยครับถอยมาเลย
เดี๋ยวมาดูอายุคุณตานะครับ ก็ ตัวเลขน่าจะเป็นนะครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้มาส่งสการนะครับ
สามเณรที่บวช หมอไฟให้กับคุณตา
นี่ครับอายุ
ไปซึกอยู่วัดสร้างนะครับ
นะครับ นี่ครับ
เพราะว่าเสื้อผ้าอยู่บุญนะครับ
อายุคุณตานะครับที่ลุงฝันเห็นนะครับ
ไปซึกอยู่วัดสร้างนะครับ
ตัวนี้แหละ เจ็ดแปดจะเป็นเจ็ดเก้านะครับ
ไม่อยากซื้อกับบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณตาเพิ่นได้ก็ได้นะครับ
ก็ต้องเพิ่มให้แจด้วยนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับนี่ก็สับเปลือลูกหลานนะครับมาอยู่ที่นี่ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับ ก็มาติดตามนะครับ ปากกานี้จะไปเขียนเลขให้พี่น้องนะครับ ก็จะลง YouTube ให้นะครับพี่น้องก็ขอคุณตามาแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็อยู่ในกระเป๋านะครับซื้อเหรียญสีดำทั้งหมดเลยครับ อืม
ถูกบ้านนายอค่ะ
<laughs> พ่อใหญ่กวนจะแจกให้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเฮงหลงเรืองนะครับฝากเดี๋ยวผมจะเอาไปลุ้นนะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ มีคนได้หรอบ่ ครับผม
ได้แล้วผมได้แล้ว
ว่า ของผมก็หลายดำแต่ พี่น้องก็เสร็จสิ้นพิธีแล้วนะครับก็กลับบ้านกันนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับพ่อตา อ่า ก็ เฮงรุ่งเรืองนะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับลุงของเก่าด้วยนะครับ พี่น้อง ก็ญาติญาติก็จะกลับกันแล้วนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้ก็ผู้ อบตนะครับอ่า สวัสดีครับอบตครับ ครับผมอ๋อมางานด้วยครับ นี่ครับอบตนะครับเคยลง พี่น้องฝากมาถามนะครับ อ่าได้เลขมาเนาะว่าสั้น เอฟ ซี ว่า ถามมา
มันบ่ทันได้ครับงวดนี้
อ่า
ยังยังยังบ่ทันได้ครับเดี๋ยวได้
มันก็ใกล้มือแล้วครับ
ขันได้ละสิแจ้งอีกที่หนึ่งครับ
ครับผมกะจังไหนโทรหาลุงของเก่าในเด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับผมนี่อบตก็นัดไว้นะครับ ครับเดี๋ยวยังไม่ได้ ตัวนะครับอบตเดี๋ยวจะบอกแจ้งทีหลังนะครับ สวัสดีครับ